ก๋วยเตี๋ยว ลมมันแรงไปไหม ก๋วยเตี๋ยวไข่ลวกพี่น้อง เส้นหมี่ขาว ชอบกินเส้นหมี่ขาว พูดอะไรด้วยค่ะ แซ่บ เตี๋ยวไข่ลวกค่ะ น้ำขึ้นหน่อยแท้ มานี่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวไข่ลวก ร้านบ้านแถวบ้านเรานี่แหละค่ะ แถวป่าโมกนี่แหละพี่น้อง มีกากหมูพร้อมเด้ ใส่กากหมูพร้อม เครื่องปรุง ฮ้อน เส้นหมี่ขาว ชอบกินเส้นหมี่ขาว ปรุงเครื่องกันพี่น้อง ปรุงเครื่อง ใส่น้ำส้ม น้ำส้ม เอานี่คือนี่ อันนี้ ตาลทราย มันจะพอดีแล้ว เครื่องปรุงที่เขาให้มาเนี่ยพอดี แล้วก็นี่ ไข่ลวก <laughs> อันนี้แหละของแซ่บพี่น้อง โอ้ย ซอสมันก็นี่เลย เราก็จะตอกไข่ลวกลงไป ไกลป่ะพี่น้อง ไกลป่ะ เห็นป่ะ เดี๋ยวเคลียร์ดิ ไข่ลวกจะได้นอนอยู่นี่ได้ นี่ โอ้ เฮ็ดดีอะ ลวกพอดีเลย ไปลวกไหนก็เฮ็ดดีเด้อพี่น้อง ลวกพอดีเลย <coughs> โอ้ย ไป เดี๋ยวมา เทสก่อน เทสก่อน โอเคไหม เดี๋ยวคนก่อนนะพี่น้องเด้อ คนก่อนเด้อ มีแคบหมู มีหมู มีหมูกรอบพร้อมเด้อ อร่อย อร่อย คนเยอะ เที่ยงในคนเยอะค่ะ <coughs> โอ้ย ฉุนพริกพี่น้อง <coughs> ฉุนพริก <coughs> โอ้ย ขอโทษด้วย ฉุนพริกป่น เดี๋ยวชิมสักคำกันพอดีป่ะ เมื่อกี้ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วยังไม่ได้คนน่ะ เยี่ยม สุดยอด <coughs> โอ้ย <coughs> ยังไงเนี่ย กินกัน แซ่บแซ่บ เป็นซอยคนท่าคำเนี่ย เส้นเหนียวนุ่มดีจังเลย เส้นหมี่ แต่ว่าเหนียวดีดี ไข่ลวกมันแตกแล้วพี่น้อง ไข่ลวกแตกแล้ว เยี่ยม